ให้ทั้งสองท่านได้สรุปสุดท้ายตรงนี้ฮะเก็บตกทุกๆประเด็นอาจารย์ต่อเนื่องเลยไหมครับ
ผม ยืนยันอย่างนี้ครับว่า กรทเนี่ย ยังไม่ได้คิดอะไรที่เป็นมาตรการพิเศษอย่างที่ท่านอาจารย์คิด แม้เราจะบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะครับ ข้อคิด ว่าเราจะแก้ปัญหาทางตัน ได้หรือไม่ได้เนี่ย เวลาเราไปสร้างโมเดลตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับชี้โพรงให้กระรอก คือด้านหนึ่งเรามีความเห็นแบบนั้นนะฮะว่าเท่ากับว่าคิดว่าบ้านเมืองจะต้องไปแบบนั้นนะฮะเราต้องไป
เดี๋ยวมันจะเป็นประตูหรือจะเป็นสะพาน
เราเป็นประตูที่คือแทนที่จะเป็นสะพานมันกลายเป็นว่าทางประตูไปนะฮะซึ่งเราก็เห็นนะว่าบ้านเมืองเนี่ยควรจะต้องว่ากันไปตามกฎกติกา
ประตู
จริงอยู่ที่ว่าถามว่าประชาชนมีเหตุที่จะ ไว้ใจหรือไม่ไว้ใจคปป.เนี่ยผมคิดว่ามีข้อที่ทำให้เราคิดได้ว่ามันเป็นเรื่องจิตวิทยาในทางสังคมอยู่แล้วนะฮะว่า สถานการณ์ในแต่ละคนที่คิดเนี่ยคิดไม่เหมือนกันหรอกนะครับเพราะว่าบางคนคิดมันเลวร้ายมากนะฮะมันถึงไปใช้ตรงนี้บางคนบอกโอ้ยบ้านเมืองมัน จะเลวร้ายยังไงก็คงไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกนะ คือหมายถึงว่าจินตนาการของแต่ละคนเนี่ยมันไปไม่ถึง นะฮะ แค่มีคนมาบอกว่าคปป.เนี่ยเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจ
<laughs>
ก็จบแล้วฮะก็จบตรงนี้ไม่ต้องไปนั่งคิดว่ามันถึงทางตันหรือว่าอะไรหรือเปล่านะฮะเพราะชื่อก็บอกว่าอะไรนะจะไป ดูแลเรื่องยุทธศาสตร์นะฮะไปดูเรื่องความปรองดองอะไรต่างๆอันนี้มันคล้ายๆกับมันเป็นการบอกธงบางอย่างที่ทำให้คนบอกว่านี่แหละคือการสืบทอดอำนาจนะฮะแต่ว่า มองในมุมของผมเนี่ยผมยังมองว่าเวลาเราพูดถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ผมยังคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะช่วยกันทำก็คือว่าทำยังไงให้สถาบันที่ใช้อำนาจตุลาการเนี่ย
ครับ
เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างปกติ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดเลือกคนที่จะเข้ามานะจะเชื่อมโยงกับประชาชนหรือมากหรือน้อยอะไรแล้วแต่นะครับหรือในเรื่องของการออกแบบวิธีพิจารณาคดี
ครับ
นะครับว่าทำยังไงที่จะทำให้การพิจารณาคดีเนี่ยมันเป็นไปโดยฟังความทุกฝ่ายนะครับมีคนที่มาเสนอแนะทางออกให้กับคนที่ตัดสินผมเชื่อนะครับว่ามันไม่มีใครหรอกครับ ที่พอใจกับการที่เป็นฝ่ายแพ้ ไม่มีฮะท่านไปขึ้นศาลเนี่ยท่านสู้ยิบตาเนี่ยแล้วท่านแพ้เนี่ยมีใครพอใจฮะ
ต้องว่าศาลในใจอ่ะ
ต้องว่าศาลอยู่ในใจอะส่วนบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือว่าบ้านเมืองเนี่ยมันเป็นสำหรับของเราทุกคน ไม่ใช่เป็นเรื่องระหว่างโจทก์กับจำเลย
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องระหว่างพรรคโน้นกับพรรคนี้
ครับ
นะฮะมันเป็นของเราทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะออกแบบเนี่ยก็ต้องออกแบบเพื่อให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะจีรัง เป็นเรื่องของการที่คนมาคุยกันเรื่องเหตุผล ไม่ใช่เป็นเรื่องระหว่างผลประโยชน์ของกลุ่ม นะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดเพราะฉะนั้นเรื่องที่เราทำไมกรทไม่คิดถึงเรื่องคปป.นะฮะพอดีฟังท่านวรชัยพูดบอกว่าเอ๊ะเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคปป.จำแรงมาเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็บอกว่าในทางความเป็นจริงยังไม่เคยคิดเลยนะครับเพราะว่าในทางหลักการเนี่ยผมเชื่อว่าพวกครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยเราก็เรียนนะเรื่องระบอบประชาธิปไตย เราก็เรียนเรื่องการเลือกตั้งเราก็อยากเห็นบ้านเมืองเนี่ยว่ากันด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมเรียนยืนยันว่าในกรทเนี่ย มีคนที่บริสุทธิ์ใจ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่ามีเยอะนะฮะผมว่ามีเยอะแล้วก็เรียนว่าเราคงไม่อยากเห็นนะบ้านเมืองอยู่ในกองเพลิงเราไม่อยากเห็นนะว่าคนมาบอกว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญสร้างมาแล้วเสียงบประมาณอะไรต่างๆเดี๋ยวก็มาฉีกกันอันนี้ผมเรียนเป็นความบริสุทธิ์ใจนะครับแต่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นี่มันเป็นเรื่องผลงานที่เป็นตัวพิสูจน์ครับ
ครับท่านสสเชิญฮะ
ผม <coughs> มีความเห็นอย่างนี้ครับว่า เมื่อกี้ทางอาจารย์ได้พูดบอกว่าประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้งทั้งหมด ผมมองว่าประชาธิปไตยเต็มใบคือการเลือกตั้งทั้งหมด เพราะว่า อำนาจอธิปไตยแล้วก็ภาษีที่ใช้บริหารประเทศเนี่ยเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้นการเข้ามาใช้อำนาจแทนประชาชนเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้ง ถ้าเปรียบเทียบนะฮะเค้กอำนาจก้อนหนึ่งเนี่ย 100%แล้วก็กรรมาธิการยกร่างเนี่ยจะเอาอำนาจใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญให้องค์กรต่างๆกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เป็นอำนาจของประชาชนกี่เปอร์เซ็นต์ที่เรียกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบหรือเสี้ยวใบ ผมต้องการทราบเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ประเทศ เป็นของคนทุกคนเพราะฉะนั้น การที่จะเข้ามามีอำนาจหรือการใช้อำนาจหรือบริหารประเทศเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องของประชาชนโดยการเลือกตั้งนี่คือหลักสากลครับทั่วโลก มีการเลือกตั้งแล้วก็มีประชาธิปไตยมีผู้บริหาร มาจากประชาชนประเทศนั้นเจริญมั่งคั่งเกือบทุกประเทศในวันนี้นี่คือพิสูจน์ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ย เต็มใบครึ่งใบหรือว่าจะนิดเดียวก็ว่ากันไปแต่ว่าสังคมโลกวันนี้เนี่ยมันเป็นสังคมประชาธิปไตยสังคมโลกวันนี้มันเชื่อมกันหมด แล้วการยอมรับของสังคมโลกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะเพราะว่าถ้ารัฐธรรมนูญครึ่งใบต่อไปมีปัญหาอีก เคยมีมาแล้วครับหลายยุคหลายสมัยเพราะฉะนั้นลองทำเป็นรัฐธรรมนูญเต็มใบสักครั้งหนึ่ง มันเกี่ยวกับรัฐบาลฮะถ้ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งและบริหารประเทศอยู่ยาวนโยบายก็แก้ไขปัญหาของประเทศไปได้แต่ถ้าขึ้นมาปุ๊บ ทุบโต๊ะขึ้นมาปุ๊บ2 ปีทุบโต๊ะนโยบายจะลงไปแก้ปัญหาได้ยังไงนโยบายต่างประเทศก็ขาดช่วง รัฐบาลใหม่ขึ้นมาครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนนโยบายครั้งหนึ่ง
ครับ
แม้แต่นโยบายการบริหารประเทศ ก็ผิดเพี้ยนไปจากเดิมมันก็แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้แก้ปัญหาของประชาชนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเลือกตั้งอย่ามองว่าเป็นคนเลวทั้งหมดเขามาจากประชาชนเขารู้ปัญหาลงพื้นที่พบชาวบ้านเดือดร้อนอะไรอ่ะใช่ไหมฮะนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งลงไปดูพื้นที่ชาวบ้านร้องเรียนมามีอะไรอ่ะก็เข้ามาแก้ไขในสภาทำหน้าที่อันนี้รู้ปัญหาแก้ปัญหาตรงจุด
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครก็ตามเนี่ย มาจากไหนไม่รู้แล้วมาทำหน้าที่ตรงนี้ปัญหาชาวบ้านก็ไม่รู้ไม่ต้องเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศโดยที่ไม่รู้ปัญหาของประชาชนกับคนที่ลงไปสัมผัสประชาชนแล้วรู้ปัญหานำปัญหามาแก้เปลี่ยนเป็นนโยบายนั่นคือความสำเร็จในการแก้ปัญหาของระบบประชาธิปไตยครับ